สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะวันนี้เราอยู่กับเพจอัปเดตครับของวันที่ 3 กุมภาพันธ์65 นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผม กิจกรรมแรก นะครับ Chinese New Year นะ กิจกรรมตรุษจีนนะครับผม เราไปดูกันว่ามีอะไรนะ กิจกรรมเนี่ยเริ่มวันที่ 3 นะครับ หมดวันที่ 16 นะครับ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าวันที่ 16 เนี่ยเป็นวันพุธนะครับ เป็นวันพุธกลางเดือนเลยนะ หมดวันที่ 16 เที่ยงคืนแสดงว่า วันที่ 17 ปุ๊บก็คือกิจกรรมหมดไปแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครทำกิจกรรมนี้นะครับ อย่าลืมว่าหมดเที่ยงคืนนะ อันนี้หมดเที่ยงคืนนะครับ มันไม่ได้หมดก่อนปิดเซิร์ฟนะครับผม โอเค ไปต่อนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตามล่าบอสครับผม บอสน่ะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ บอสมีทั้งหมด 3 ตัว มีตัวนี้ นะครับ สามารถพบได้ใน map ครับผมBloody Ice นะ Desert Screen นะครับ Green Despair นะครับ Port Luck Fort Luna Lakeside Undead Ground Forgotten Root นะครับ แล้วก็ Mutant Forest แล้วก็Pontus Forum นะครับ พูดง่ายๆนะครับ พูดง่ายๆเลยตั้งแต่ map Bloody Ice อ่ะจนถึง ไม่แน่ใจว่าไอ้ Pontus Forum เนี่ย มันคือ map หุ่นยนต์หรือว่า map 160 นะครับ ที่เป็น map ของ Manticore นะ แอดชอบสับสนไอ้2 map เนี้ย เพราะว่าชื่อมันใกล้ๆกันนะครับผม คือมันจะไปถึงแค่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันไล่มาเลยนะ มันไล่มาเลย เพราะนั้นคือเรามีโอกาสเจอแค่ map พวกนี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ มันบอกว่าโดย item ที่ตกจาก ตัวนี้นะครับเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย ไม่จำกัด damage สูงสุดในการเก็บ item ก็คือสามารถเก็บได้ทุกคน นะครับ หลังจากกำจัด monster ได้แล้วจะมีโอกาส drop item มากมายโอเค ของ drop นะครับของที่แลกเปลี่ยนได้นะครับในตัวสิงโตตัวนี้นะครับ มี charm Ember บวก5นะ มี charm Emerald บวก5นะครับมี charm Supply บวก5มี charm Ruby บวก5มี charm Amethyst บวก5นะครับแล้วก็มี Talisman บวก5นะครับ ส่วนนอกนั้นเป็นของผูกหมดเลยนะครับเป็นของผูก ID หมดเลยแล้วก็เป็นวันด้วยนะครับอันนี้ข้ามไปแล้วกันนะ หมูตัวนี้ของที่แลกเปลี่ยนได้เนี่ยมี มอเตอร์ไซค์ RW บวก15 2รูครับผม มีชุด costume นะครับ Bunny Hunter นะครับ แล้วก็มี ขัดไฟบวก10นะครับขัดเสกบวก10ขัด Guardian บวก10นะครับแล้วก็มี gift box อันนี้น่าจะเป็น สิงโตน้ำเงิน นะอันนี้น่าจะเป็นสิงโตน้ำเงินน่าจะเป็น costume สัตว์ขี่หรือเปล่า นะจำไม่ได้อันนี้นะครับ Extreme Claw นะครับตั้งแต่7ถึง9นะ Perfect Claw ขั้น High นะครับตั้งแต่10ถึง12แค่นี้นะครับ หมูทอง นะครับหมูทองเนี่ย drop PW นะครับบวก15 2รู costume costume 1ตัวนะครับ สิงโตน้ำเงินสิงโตแดงนะครับที่แลกเปลี่ยนได้นะก็ ขนทองบวก10โอ้โห drop ขนทองด้วยนะ ขนเงินบวก10ครับขนดำบวก10 talisman บวก7นะครับ Carnelian บวก8 Archidium Fighter นะครับ แล้วก็ Archidium Law Archidium Guardian Extreme Claw ตั้งแต่10ถึง12ครับผม Perfect Claw ขั้น High 1นะครับตั้งแต่11ตั้งแต่10นะครับถึง12แค่นี้นะครับกิจกรรมล่าบอสอีกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เราไปดูกิจกรรมต่อไปครับผมกิจกรรมต่อไปเป็น login ใหม่ของเดือนนี้ นะครับ login ใหม่ของเดือนนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยรวมแล้วยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่กล่อง login เลยนะครับ สิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยคือวันที่9นะครับคือวันที่9เดือนหน้าจะเปลี่ยนของใน login box อีกทีหนึ่งนะครับ ของทั้งหมดจะเป็นผูก ID นะเขาวงเล็บไว้เรียบร้อยนะครับผม ใน login box ครับผมของที่น่าสนใจมี costume อันนี้ เป็นหัวกระต่ายครับผมอันนี้เป็นหัวกระต่ายนะเป็น costume สวมใส่เป็นหัวกระต่ายนะครับPerfect Call High 8บวก12ครับผม นอกนั้น พื้นๆนะครับ นอกนั้นพื้นๆใน login box ครั้งนี้ยังเจาะแดงยังไม่เอากลับเข้ามานะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ Cash Shop Update ครับผมสิงโตแดง นะครับ สิงโตน้ำเงิน สิงโตอันนี้เรียกว่าขาวแล้วกันนะแล้วก็สิงโตดำนะครับลดราคานะครับ 20% จนถึงวันที่24ก่อน 11 โมงนะครับ วันที่24ก็เกือบสิ้นเดือนนะครับเป็นวัน พฤหัสอ๋อเป็นวันพฤหัสแสดงว่า ก่อนปิดเซิร์ฟ นะครับก่อนปิดเซิร์ฟนะจาก450 Forge Gem เนี่ยเหลือ360 Forge Gem นะครับแล้วก็ ชุดเทศกาลตรุษจีนนะ พวก Chinese อะไรพวกนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ หมูทองกับหมูธรรมดา นะครับผม โอเคครับนะ ก็กิจกรรมทั้งหมดครับผมมีเท่านี้นะครับ ไปกิจกรรมล่าบอสอ่ะแอดว่ากิจกรรมล่าบอสเนี่ย น่าจะเป็นปัญหาอยู่แหละเพราะว่า บอสมันเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ไงถึงเราจะรู้ map ก็ตามนะครับ แต่ถึงจะรู้ว่าบอสเกิดตรงไหนก็อาจจะตีไม่ทันก็ได้นะครับ โอเคครับนะวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับทุกคน